สวีดัสสวัสดีชาว eFootball ทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAINOIZ Channel กันอีกเช่นเคยเนาะและในวันนี้เรามารีวิวนักเตะที่หลายๆคนเนี่ยมองข้ามกันไปเยอะเลยนะครับแต่ว่าผมบอกไว้ก่อนเลยว่าอย่าเพิ่งมองข้ามนะครับลองเล่นดูก่อนเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันไม่ธรรมดานะครับผมนะนักเตะคนนั้นก็คือ Otavio นั่นเองนะครับซึ่งมาในเวอร์ชัน Player of the Week ด้วยนะ
MARU SHOP เพจบริการเติมเกม eFootball ราคาถูกรวดเร็วทันใจปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องกลัวโดนแบนไม่ต้องกลัวโดน refund เพราะร้านนี้จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย และมีผู้ติดตามในเพจกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คนถ้าหากใครสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ มีบริการเติม Robux ด้วยนะ
สำหรับใครนะครับผมที่มีตัวนี้อยู่นะหรือว่าสุ่มได้ตัวนี้นะครับผมแนะนำเลยว่าลองเล่นดูครับเออลองเล่นดูโดยเฉพาะสายแทงทะลุช่องนะลองเล่นดูครับคือไอตัวนี้เนี่ยเหมาะกับสายแทงทะลุช่องมากๆเลยนะเว้ยเออตอนแรกเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยผมนึกว่าตัวนี้มันเป็นสายเปิดโหม่งนะครับด้วยตำแหน่งที่มันเป็นอ่ะเออตำแหน่งของเขามัน แอล เอ็ม เอฟ อะครับเออคือตอนแรกนึกว่ามันน่าจะเป็นสายเปิดโหม่งแต่ว่าพอไปดู skill ไปดูค่าพลังอะไรแบบนี้เอ้ยมันมันมันไม่ใช่สายเปิดโหม่งแต่ว่าตัวนี้มันเป็นสายแทงทะลุช่องแทนนะครับนะคือนั่นแหละลองเล่นดูคือมันดีมากจริงๆนะครับผมอันนี้คือไม่ได้อวยนะเว้ยอันนี้คือแบบลองเล่นมาแล้วแบบเอ้ยมันชอบแล้วแบบมันมันถูกใจมากๆแล้วมันก็ดีกว่าที่คิดไว้พอสมควรเลยนะครับผมคืออันนี้อันนี้คือความจริงนะ เออก็ใครที่มีอยู่ก็ลองเล่นดูนะครับเออมันดีมากจริงๆนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูค่าพลังของมันกันบ้างว่ามันจะดีจริงอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะครับผมมาสำหรับ Otavio ในเวอร์ชันนี้นะครับมาในอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเนาะสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับแล้วก็เท้าที่ถนัดเนี่ยก็คือเท้าขวานะส่วน playstyle ครับผมเป็น hole player นะเป็นตัวแบบคอยเติมเกมรุกนะครับส่วนค่าพลังก็ประมาณนี้คือมันอัพไม่ได้แล้วนะเออเกมรุก เจ็ดสิบเจ็ด นะครับการควบคุมบอลเนี่ยแปดสิบห้านะการเลี้ยงบอลครับแปดสิบหกการครองบอลแปดสิบเจ็ดนะการส่งบอลสั้นครับแปดสิบหกนะการส่งบอลยาวแปดสิบเอ็ดครับจบสกอร์เจ็ดสิบห้านะลูกตั้งเตะเจ็ดสิบหกครับแล้วก็ลูกโค้งเนี่ยแปดสิบเอ็ดนะเอ่อความดุดันครับแปดสิบเอ่อแล้วก็มีการช่วยเกมรับเนี่ยแปดสิบหกนะก็ถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรนะตัวนี้นะ แล้วก็เรื่องของความเร็วครับ speed นะเจ็ดสิบเก้าแล้ว speed ต้นแปดสิบเอ็ดนะครับก็ถือว่าเร็วใช้ได้นะ kick power แปดสิบเอ็ดนะครับผม balance แปดสิบสามนะก็ stamina เนี่ยแปดสิบห้านะครับส่วนเท้าที่ไม่ถนัดอ่ะก็ใช้ได้ในระดับที่ดีเลยนะส่วน skill ก็มีประมาณนี้มี skill double touch ด้วยนะเออมี skill เอ่อยิงลูกโค้งได้ดีด้วยนะครับผมมี skill ส่งบอลด้วยนะมี skill gamesmanship ด้วยนะครับมี skill เอ่อแย่งบอลกลับนะ track back แล้วก็มี skill fighting spirit นะครับ skill นักสู้นะก็ประมาณนี้เลยในเรื่องของ skill นะครับผม ส่วนค่าพลังสูงสุดนะครับก็อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด นะสำหรับเอ่อ Otavio ในเวอร์ชันนี้นะครับ ทุกคนก็น่าจะเห็นค่าพลังของ Otavio ในเวอร์ชันนี้กันแล้วนะครับเนาะก็ถือว่าโดยรวมเนี่ยผมมองว่าดูดีเลยนะเออคือแบบมันไม่ได้น้อยอ่ะแล้วก็มันไม่ได้เยอะจนเกินไป ถือว่าก็ดูดีสามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับนะในเรื่องของค่าพลังในเรื่องของตัวเลขเนาะก็ถือว่าดูดีเลยเออแต่ว่ามันจะดูดีกว่าเวอร์ชันอื่นๆยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปลองเปรียบเทียบค่าพลังกันบ้างนะครับว่าเวอร์ชันนี้กับเวอร์ชันอื่นๆเนี่ยมันจะมีความแตกต่างมากน้อย หรือว่ามันจะแตกต่างกันยังไงบ้างนะโอเคครับไปเราไปเปรียบเทียบค่าพลังกันดูครับ มาครับผมเรามาเปรียบเทียบกับเวอร์ชัน standard ก่อนก็แล้วกันนะก็ประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งโดยรวมเนี่ยเออเวอร์ชันใหม่ก็ดูดีกว่าแทบจะทุกเรื่องเลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นการส่งบอลการจบสกอร์เนาะลูกโค้งเกมรับนะครับ เออ balance การทรงตัวความอึดอะไรพวกนี้ก็ถือว่าดูดีกว่า แต่ว่าก็จะเสียเปรียบในเรื่องของเอ่อ kick power เนาะแล้วก็เรื่องของความเร็วนะครับแค่นั้นเอง แต่ว่านอกนั้นเนี่ยก็เวอร์ชันเวอร์ชันใหม่ก็ทำได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ มาเปรียบเทียบกับเวอร์ชัน Player of the Week ร่างนี้กันบ้าง ก็ประมาณนี้เลยเวอร์ชันใหม่เนี่ยก็จะได้เปรียบในเรื่องของเกมรุกเนาะเออการครองบอลนะครับการส่งบอลสั้นนะแล้วก็การจบสกอร์นะครับ ส่วนเรื่องของเออการควบคุมบอลการเลี้ยงบอลแล้วก็การส่งบอลยาวเนี่ยก็จะเสียเปรียบนะครับผม ส่วนนอกนั้นเนี่ยก็เหมือนกันเป๊ะเลยนะเออก็แตกต่างกันแค่นี้เองนะครับนิดเดียวมันมันมันไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับ มาดูกับเวอร์ชันนี้บ้างนะเวอร์ชันของแพ็กทีมชาตินะครับ ก็ประมาณนี้ก็จะเสียเปรียบในเรื่องของเกมรุกครับการเลี้ยงบอลครองบอลเนาะอืมก็เห็นได้ชัดเลย แต่เรื่องของการส่งบอลสั้นครับการจบสกอร์ลูกตั้งเตะลูกโค้งเรื่องของเกมรับนะเออเวอร์ชันใหม่เนี่ยทำได้ดีกว่านะครับแต่เรื่องของ kick power เรื่องของความเร็วเนาะเรื่องของ balance การทรงตัวก็ยังเสียเปรียบอยู่ดีนะครับผมส่วนเรื่องของความแข็งแกร่งแล้วก็เรื่องของความอึดเนี่ยเวอร์ชันใหม่เนี่ยทำได้ดีกว่านะครับ ก็ประมาณนี้ก็ เออได้อย่างเสียอย่างนะสำหรับเออเวอร์ชันนี้นะครับผมนะใครมีเวอร์ชันไหนอยู่ก็ลองใช้เวอร์ชันนั้นดูนะครับ ก็ประมาณ ทุกคนก็น่าจะเห็นไปแล้วนะเออสำหรับเรื่องของการเปรียบเทียบค่าพลังนะครับ ซึ่งโดยรวมเนี่ยก็ถือว่า เออมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันสักเท่าไหร่นะ มันจะมีแค่ความแตกต่างแบบเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีความแบบเออได้อย่างเสียอย่างซะมากกว่านะครับ ก็นั่นแหละก็โดยรวมก็ถือว่ายังเป็นอีกตัวหนึ่ง เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันที่แบบน่าเล่นมากๆนะครับผมนะ โอเค เรามาดูเรื่องความสามารถของเขากันบ้างนะครับผมว่าตัวนี้เนี่ยมันจะ มันจะดีอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า ขอพูดเรื่องความสามารถแรกนั่นก็คือ การเลี้ยงบอลครองบอลครับ การเลี้ยงบอลครองบอลเนี่ยอันนี้ผมให้อยู่ในระดับที่ดีเลยนะ เออ บอลติดเท้าดีนะครับ เออ ควบคุมบอลก็ดีเนาะ ไปกับบอลได้ดีเหมือนกันนะครับนะ หรือว่าจะเป็นเอ่อการใช้ skill อะไรพวกนี้เออ skill skill ที่เขาให้มาเนี่ยมันก็ดีด้วยนะ skill ที่เขาให้มาเนี่ยเป็น double touch นะครับ แล้วก็เป็นเอ่อ mastery turn อะไรพวกเนี้ย คือแบบมันมันใช้งานได้ง่าย แล้วก็ใช้งานได้ดีด้วย คือมันเป็นอะไรที่ดีมากๆ คือมันแค่มันให้แบบ double touch แค่ skill เดียวก็ถือว่ามันดีมากแล้วนะครับ คือมันเป็น skill ที่ใช้งานได้ง่ายอะเนาะอืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาที่เขาใช้ skill เนี่ยเออใช้ skill ได้ค่อนข้างคล่องตัวนะครับ คล่องตัวดีนะ คือแบบมันไม่ได้ถึงขั้นพลิ้วอะคือมันคล่องตัวดีใช้ skill ได้แบบลื่นๆเลยนะครับ เอออาจจะต้อง เออแบบชำนาญเรื่องของ skill ด้วยนะเออบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ชำนาญเรื่องการใช้ skill สักเท่าไหร่ก็อาจจะไม่ไม่ไม่ค่อยลื่นไหลสักเท่าไหร่แต่ว่านั่นแหละแต่ว่าโดยรวมในเรื่องของการใช้ skill อะไรพวกนี้ก็ถือว่าคล่องตัวดีนะครับลื่นไหลแบบสปืดกริดการ์ดกันเลยทีเดียวนะถือว่าโดยรวมถือว่าดูดีเลยในเรื่องของการเลี้ยงบอลครองบอลนะครับผมนะ แล้วก็เรื่องเด่นอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องการส่งบอลสั้นครับโอ้โหการส่งบอลสั้นนี่คือแบบเด่นมากๆอันนี้คือแบบชื่นชมเลยอันนี้คือแบบพูดแบบไม่ได้อวยเลยนะคือแบบสไตล์การส่งบอลสั้นของเขาคือแบบ มันมันดีมากๆอ่ะ โดยเฉพาะการแทงทะลุช่องนะครับคือแบบมัน feel เหมือนเหมือนเอ่อเควินเดอะบอยอ่ะคือมัน feel นั้นเลยนะแต่ว่าผมไม่ได้บอกว่าตัวนี้มันมันดีกว่านะครับแค่แบบความรู้สึกเวลาที่มันส่งบอลแบบแทงทะลุช่องอ่ะคือมันมัน feel เหมือนเควินเดอะบอยเลยคือมัน feel นั้นเลยนะครับนะมีความแม่นยำครับน้ำหนักในการส่งบอลก็ถือว่าดูดีเลยพอดีนะเออมีความเฉียบขาดนะครับมีความเฉียบคมในการส่งบอลอ่ะคือแบบ มันมันประมาณนั้นเลยอ่ะ feel feeling คือแบบมันเหมือนเควินเดอะบอยมากๆอ่ะคือแบบมันแทงทะลุช่องทีคือแบบหลุดได้เลยนะครับคือแบบ นั่นแหละเออเวลามันแทงทะลุช่องคือแบบมันมัน feel good มากๆนะครับนะสำหรับตัวนี้ส่วนเรื่องของการเปิดบอลครับเออการเปิดบอลการโยนบอลก็ถือว่าโอเคนะอืม เออการเปิดบอลเปิดโหม่งอะไรพวกนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ว่ามันคงไม่ได้ทำได้ดีอ่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่าตัวนี้มันไม่ใช่สายเปิดโหม่งเนาะเออเขาไม่ได้มี skill เออ pinpoint crossing นะหรือว่า skill เปิดบอลแม่นนะครับเออตัวนี้มันก็เลยไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่ถ้าเอาไปเปิดโหม่งแต่ถามว่ามันเปิดได้ไหมมันก็เปิดได้แหละแต่ว่าอาจจะหวังผลได้ไม่ค่อยเยอะเออเหมือนเหมือนพวกที่แบบเป็นสายเปิดโหม่งอยู่แล้วอะอาจจะหวังผลไม่ได้เท่าขนาดนั้นนะครับแต่เรื่องของการโยนบอลอ่ะเออโยนบอลไปข้างหน้านะถ้าหากเออโยนบอลไปข้างหน้าเนี่ยอันนี้ผมมองว่ามันทำได้ดีเลยคือแบบมันมีแบบความพอดีครับคือมันไม่ได้แม่นนะคือแบบมันมีความพอดีอ่ะคือแบบโยนบอลไปแล้วแบบเพื่อนสามารถเล่นต่อได้เลยคือแบบประมาณนั้นเลยอ่ะนะก็นั่นแหละก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของการส่งบอลเนาะ เรามาดูเรื่องของการยิงแล้วก็การจบสกอร์กันบ้างครับขอพูดถึงเรื่องการยิงก่อนกันแล้วกันการยิงของเขาเนี่ยก็ถือว่าดูดีเลยนะเออไม่ว่าจะยิงในกรอบเขตโทษหรือว่านอกกรอบเขตโทษนะครับคือน้ำหนักในการยิงก็ถือว่าโอเคเลยนะไม่แรงเกินไปแล้วก็ไม่เบาเกินไปนะครับทิศทางก็ดีนะเออความเฉียบขาดก็มีในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าในเรื่องของความคมในการจบสกอร์เนี่ยอันนี้คืออาจจะเป็นปัญหาหน่อยนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเออความคมเนี่ยไม่มีเลยนะครับนะในเรื่องของการจบสกอร์คือแบบมันเป็นตัวที่แบบเออจบสกอร์ได้ทั่วไปครับคือแบบยิงปกติทั่วไปความคมมันไม่ได้มีแบบเออลูกเล่นเหลี่ยมเล่นมุมอะไรแบบนี้ก็อาจจะหวังผลไม่ได้เออแต่ถ้าหากแบบลูกตรงๆว่าโล่งๆอะไรแบบนี้ก็สามารถหวังผลได้ในระดับหนึ่งนะก็ถือว่าใช้ได้แหละเออในเรื่องของการจบสกอร์แต่ว่าหากใครนะครับ เอออยากจะเล่นลูกปั่นโค้งเนี่ยผมแนะนำให้เล่นแบบเออเล่นแบบมุมเฉียงๆเนาะให้ปั่นโค้งแต่ถ้าหากใครแบบวิ่งไปตรงๆแล้วปั่นโค้งนะอันนี้ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าเวลาแบบวิ่งไปตรงๆแล้วปั่นโค้งนะโอ้โหบอลแม่งออกครับเออแนะนำให้แบบเออวิ่งเฉียงๆแล้วก็ปั่นโค้งดีกว่าอันนี้น่าจะเหมาะกว่านะครับผมนะก็ประมาณนี้ในเรื่องของการยิงแล้วก็เรื่องของการจบสกอร์นะครับ มาดูเรื่องในความเร็วกันบ้างครับความเร็วเนี่ยก็ถือว่าเร็วแบบปกตินะเออคือมันไม่ได้เร็วมากแล้วก็มันก็ไม่ได้ช้านะครับก็เร็วปกติก็สามารถวิ่งกระชากหนีคู่ต่อสู้ได้ เออแต่ว่าได้ในระยะสั้นๆนะแบบเออระยะแค่หนึ่งจังหวะแบบกระชากหนีทีเดียวอะไรประมาณนี้อันนี้อันนี้คือทำได้แต่ถ้าหากใครอยากจะแบบเออกระชากหนีแบบยาวๆอะไรแบบนี้ก็อาจจะทำไม่ได้นะครับเพราะว่า ความเร็วของเขาเนี่ยมันไม่ได้เร็วอะไรขนาดนั้นนะคือมันคือมันเร็วแบบปกติครับก็สามารถวิ่งหนีได้ประมาณหนึ่งเออแต่ว่าถ้าหากแบบเจอตัวที่แบบเร็วกว่านะก็อาจจะสู้ไม่ได้นะครับนะอันนี้ก็ถือว่าก็ถือว่าโอเคนะในเรื่องของความเร็วด้วยความที่เขาเป็นปีกต่ำด้วยนะครับแล้วก็สามารถเล่นแบบ เอ เอฟ ได้ด้วยก็เลยไม่ค่อยซีเรียสสักเท่าไหร่ในเรื่องของความเร็วแต่ว่านั่นแหละก็โดยรวมก็ถือว่าโอเคครับในเรื่องของความเร็วนะ และมีอีกเรื่องหนึ่งครับที่ผมอยากจะบอกนะสำหรับตัวนี้นั่นก็คือเรื่องของความแข็งแกร่งครับความแข็งแกร่งของตัวนี้เนี่ยเออค่อนข้างที่จะอ่อนแอเลยนะคือแบบโดนเบียดเออโดนชนทีน่ะคือแบบโอ้โหเสียบอลง่ายเหลือเกินนะครับนะก็อาจจะเสียเปรียบไอ้ตรงนี้นี่ตรงนี้นั่นแหละเออเพราะว่าเวลาเลี้ยงบอลครองบอลเนี่ยใครที่เป็นสายแบบบุกตะลุยครับแบบเลี้ยงฝ่าไปเลยหรือว่าเป็นสายแบบเออลัดเลาะอ่ะแบบยังไงเลี้ยงแบบหลบ สองสาม ตัวอะไรแบบเนี้ยเออคือแบบ อาจจะเสียเปรียบในเรื่องตรงเนี้ยคือแบบความแข็งแกร่งของเขามันไม่ได้เยอะพอครับเออคือแบบมันสามารถเสียบอลได้ง่ายๆเลยก็อาจจะเป็นข้อเสียได้นะในเรื่องความแข็งแกร่งนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการรีวิว Otavio นะครับเออในเวอร์ชัน Player of the Week นะซึ่งโดยรวมก็ถือว่าดูดีเลยเออคือแบบแค่จ่ายบอลดีเลี้ยงบอลดีแล้วก็มี skill เลี้ยงที่แบบใช้ง่ายๆเนี่ยเออแค่นี้มันก็ดีมากพอแล้วนะครับผมนะสำหรับผมเนาะนะก็ประมาณนี้ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วชอบเนี่ยก็ช่วยกดไลค์กด subscribe หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับคนทำคลิปกันด้วยนะถ้าหากไปตรงไหนพูดผิดหรือพูดติดๆขัดเนี่ยก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมโอเคก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ see you again next time goodbye.